สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผม SIT THE GAME นะครับ ก็หลังจากอีเวนต์เอเลี่ยนจบลงไปนะครับ เราก็ได้ทำกิจกรรมครบแล้วได้แลกชุดนี้มาครับ มันคือชุดอวกาศ 2.0 นะครับผม เป็นไง เท่ไหมครับโอ้เท่นะ และข้อมูลสำหรับชุดนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาแชร์กันในคลิปนี้ แล้วพาไปเลยว่ามันทำอะไรได้บ้างครับสำหรับชุดอวกาศ 2.0 ตัวนี้นะ ความสามารถของชุดนี้คืออย่างแรกเนี่ย สามารถใส่ไปอวกาศได้ ใส่ไปดำน้ำก็ได้ EXP หลายชั่วโมงบวก 2 ไปได้ 2 พื้นที่เลยครับโอ้ยโคตรดีอะชุดนี้อะใครไม่ได้แลกมานะพลาดเลยครับ ไปทั้งใต้น้ำทั้งอวกาศก็ได้ หาชุดไหนดีกว่านี้มีอีกไหมไม่มีแล้ว และมีเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างที่ผมไปค้นพบมาครับ ผมสามารถถอดกระเป๋าไอพ่นได้ เนี่ยไอ้ด้านหลังใหญ่ๆอุ้ยไม่ค่อยชอบเลยทำไมมันใหญ่จังคะพี่ฮะนี่วิธีการถอดนั้น เราต้องเปิดกระเป๋าขึ้นมา ไอเทมกดใช้ และต้องมีหมวกกันน็อกครึ่งใบหรือว่าเต็มใบก็ได้ จะบอกไว้ก่อนว่าผู้เล่นใหม่ๆ หรือผู้เล่นปัจจุบันจะไม่มีของสิ่งนี้ เพราะว่ามันเป็นของที่ผู้เล่นเก่าซื้อเอาไว้นั่นเองเอาไว้มันจะมีอัปเดตช่วงนึงอ่ะมีพวกหมวกอันนี้เข้ามาหมวกกันน็อกครึ่งใบเต็มใบ แล้วผมได้ซื้อเอาไว้น่าจะช่วง1 ปีแรกของเซิร์ฟมอร์แกนได้เป็นไงถอดออกมาก็จะเท่แบบนี้เลย โอ้ยพระเจ้าจอร์จเท่จังวะผู้เล่นใหม่ก็อดนะครับ ไม่สามารถถอดไอพ่นได้ นี่แหละเคล็ดลับที่ผมจะบอกในคลิปนี้ถอดไอพ่นได้ แต่ผู้เล่นปัจจุบันหรือผู้เล่นใหม่ๆ ก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีให้ซื้อแล้วไปครับ ผมจะใส่ชุดนี้ชุดเซตเนี้ยไปใต้น้ำแล้วก็อวกาศให้ดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย สถานที่แรกที่เราจะมากันนะครับท่าเรือดำน้ำเปิด GPS ครับ เลือกไปเลยสถานที่ต่างๆ หาท่าเรือดำน้ำครับใน GPS นะเขาน่าจะชื่ออะไรนะท่าเรือดำน้ำบรดิกหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ใจนะลืมแล้วนี่กดเข้าไปเลยครับท่าเรือดำน้ำตรงนี้ GPS จะนำทางมาหา แล้วก็ในแผนที่เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้เลย ดูในแผนที่แล้วก็จิ้มมาได้เลยครับ ตรงนี้เลยนะ เราจะใส่ชุดไออวกาศ 2.0 ลงไปใต้น้ำกันครับมันจะมีงานร่อนทรายกับตกปลาใต้ถ้ำหินงอกหินย้อยเนาะตรงนี้จะเป็นจุดขายแร่สำหรับการร่อนทราย เราร่อนทรายใต้ถ้ำเนี่ยที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยแร่ไอร่อนเสร็จแล้วก็เอามาขายที่นี่ได้เลย ราคาจะดีกว่างานอวกาศมากเลยนะครับ หากใครไม่มีชุดเลย เราสามารถมาซื้อชุดตรงนี้ได้ ชุดสำหรับงานดำน้ำหรืองานร่อนทรายก็300,000 บาท สำหรับผมมีชุดแบบชุดอวกาศ 2.0 แล้วที่เราใส่มารีวิวกันเนี่ยไปได้ทั้งอวกาศและดำน้ำนะครับ ตรงนี้จุดรอครับ ระบบการรอจะไม่ใช่นับถอยหลังอีกต่อไปแล้วจะเปลี่ยนเป็นเวลาตายตัวเลยเนี่ยเขาจะบอกว่าถึงเวลาเท่านี้ก็ให้มารอตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยครับตอนนี้ก็ได้เวลาไปแล้วครับเราก็เลือกไปเลย เลือกอันแรกนะเพื่อจะไปร่อนทรายครับผม อันนี้คือ ในเรือดำน้ำนะโอ้มีเรดาร์ เหมือนเรือดำน้ำของจริงเลยครับ ระหว่างนี้เราก็เต้นลงเต้นรอเช็คปะดาปะดาอันนี้ท่าใหม่นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้นะมีท่าใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วอันนี้จะเป็นท่าเต้น5 2.0 แล้วก็ท่าเต้น5อีกทีหนึ่ง ระหว่างรอก็เต้นไปโยกซ้ายโยกขวาอดึบอดับอดิบอดบแดบเหมือนใกล้ถึงเวลาแล้วอ้าวมาถึงแล้วครับ นี่คือถ้ำใต้น้ำครับผมที่เราจะมาล่อนทรายกัน โอ้ติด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 เห็นไหมมีคนมีชุดแบบผมเลยอย่างแรกเนี่ยเรามาซื้อเทราก้าก่อน300 บาทครับ หลังจากนั้นก็วิ่งหาเลย หาวิ่งก้อนทราย
ดีครับ
ไม่ใช่วิ่งก้อนทรายวิ่งหาก้อนทราย
สวัสดีครับ
นี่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 ทรายแบบนี้แล้วกดเอ็นเลยครับ เฮ้ย ใครได้วะ
Yo what's up man?
ท้ารอนก็จะเป็นแบบนี้เลยดึกดักดึกดักยึกยักยึกยัก
Why?
ท่าแปลกๆหน่อยนี่แหละครับการล่อนทรายที่ถูกต้อง ไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรครับ เขาหรือเราจะได้เนี่ยดูสิ
พี่ดอครับ
เราหรือเขาจะได้กันแน่โอ้ได้นิกเกิลนะครับ เราได้นะกดไว้กว่า เนี่ย
เสียเวลาผมเลยอ่ะ
ถ้าทรายกองทรายมันหมดเราก็รอมันเกิดใหม่นะครับวนไปเรื่อยๆครับวงกลมวงกลมเลยในถ้ำนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้ยมันไม่เกิดสักทีวะเนี่ย ไหนไหนไหนเกิดทำไม เฮ้ยเกิด ไม่เกิดวะสายอ้นสายเกสายเกลเอ้ยได้อะไรเนี่ย ได้มรกตมาหนึ่ง กองต่อไปกองไหนวะมากองนี้แล้วกัน
เฮ้ย
อาชึบเอา
มันซิดดวงดีเกินไง
มาดูครับ ได้อะไรอีกเนี่ย เมื่อกี้ได้มรกตมาหนึ่ง
ซิดมันบัฟ
มรกตนี่คือเป็นแร่ชนิดที่ว่าหายากเกือบท้าย เกือบท้ายที่สุดเลยเกือบอันแรกเลยอันดับต้นๆนะครับ เราลงมาจากอะไรนะทูเลียม โอ้ย มันกดอีกแล้ว โอ้แจ็คพอตแตก <laughs> แล้วเกิดว่าเราฟาร์มจนพอใจแล้ว เราก็ขึ้นบกตรงนี้ครับ มีจุดให้ขึ้นไปบนบกตรงนี้ครับ กด N เลย หลังจากนั้นก็เอาแร่ไปขายเลย รวยครับ เป็นงานที่ร่อนทรายเนี่ย งานที่ได้เงินเยอะที่สุดละ สำหรับสายฟาร์มนะ ถ้า ไม่เยอะที่สุดสิ ถ้าให้เลือกระหว่างอวกาศก็ดำน้ำจะเยอะกว่า ประมาณนี้ครับ ขายไปเลย เรามาไปขึ้นอวกาศกันบ้างครับ ส่วนวิธีการมาที่ตรงนี้นะก็คือฐานปล่อยจรวด เปิด GPS จ้า เลือกสถานที่ต่างๆเหมือนกันเลยครับ ค้นหาคำว่าฐานปล่อยจรวดนาซา ตรงไหนนะ ในไงนาซาฐานปล่อยจรวดGPS ก็จะนำมาที่แห่งนี้เลย แล้วได้แผนที่ก็จะอยู่บนเทือกเขา แถวเมืองอะไรเนี่ยเมือง SF นะครับผม แล้วก็มากันได้ณตรงนี้เลยนะจ๊ะ จุดแรก จุดขายแร่บนอวกาศมาขายในตรงนี้เลยนะครับ จะได้น้อยกว่า งานดำน้ำเล็กน้อย หรืออาจจะมากอันนี้ก็มาดูกันเองได้ ก่อนอื่นเลยซื้อชุดอวกาศครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีชุดนะ ซื้อเรียบร้อยรอขึ้นยานเลยครับ แบบดำน้ำเลย โอ้ได้เวลาแล้วครับ ขึ้นไปเลย เชวบมีคนอื่นขึ้นมาด้วยนะ จะบอกให้ เป็นงานที่ยอดฮิตนะครับ ไม่ว่าจะดำน้ำหรือว่าล่อนทรายใต้น้ำดำน้ำเนี่ยดำน้ำหรืออวกาศไอ้สองงานนี้แม่งคนทำตลอดนะไม่มีพักก็คือหนาแน่นตลอดครับ และนี่คือยานอวกาศของเราครับ นั่งรอแบบชิวๆนะจ๊ะยาหยี วันนี้ผมเป็นกัปตันเรือนะฮะ กัปตันเรือจะพาขึ้นไปบนดาวอังคารไปหาแร่กันนะพวกเรา เดิบเดิบเฮ้ยเอาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับบนดาวอังคาร ให้เราวิ่งมาทางด้านซ้ายมือเนี่ย ซื้อค้อนครับ300 บาท ค้อนเนี่ยเอาไว้ทุบหุ่นหินหุ่นหันเฮ้ย <laughs> หินอวกาศครับ หินอุกกาบาต ยังพูดผิดนะช่วงนี้นะครับ ถ้าเวลาทำคลิปยาวชอบพูดผิดตลอดเลยแต่จ๊ะ แล้วก็เดินแล้วก็วิ่งเหินเหาะเหินไปครับ หาหินอุกกาบาตนะ มันจะ drop อยู่แถวนี้แหละ วนๆไป เอานี่ไง ทุบไปเลย ปาบ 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 ปิ๊บ ปิ๊บ เป่ง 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 โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ได้อะไรเนี่ย ได้ไคเบอร์คริสตัลว้า แล้วบนอวกาศแล้วก็กินน้ำกินข้าวได้นะ <laughs> ก็แปลกดีนะเขาเรียกว่าจำลองเอาเป็นว่า กินข้าวกินน้ำผ่านสายอันนี้แล้วกันสีฟ้าเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวหาก้อนต่อไปเลยครับ โอ้นี่ไงอีกก้อนหนึ่ง ทุบเลย ปุ๊บ ฮึบ เป่ง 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 เป่งฮึบฮึบ ฮึบ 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 โอ้ยได้สักที อู้ได้แมกนีเซียมนะจ๊ะ โอ้ย อ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ให้รู้ว่าชุดไออวกาศ 2.0 ตัวเนี้ย เราสามารถไปทำงานดำน้ำ และไปบนอวกาศได้ด้วย ได้ทั้งสองที่เลย นะครับ ขอตัวเราไปก่อนพะยะค่ะจุกลู